การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกน้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ริมหุบเขา มันมีความฝันอันยิ่งใหญ่ คืออยากบินข้ามภูเขาอันสูงชันนั้น ไปยังโลกอีกฟากฝั่งหนึ่งซึ่งไม่เคยพบเห็นมาก่อน ทุกวันมันเฝ้ามองยอดเขานั้นด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง พร้อมกับพูดกับตัวเองว่า สักวันหนึ่งนะข้าจะข้ามเขาลูกนั้นไปให้ได้ แล้วชีวิตข้าจะต้องเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน หลายเดือนผ่านไป เจ้านกน้อยตัวนั้นรู้สึกว่าตัวเองพร้อมจะออกเดินทางแล้ว มันจึงไปยังหน้าผา ค่อยๆกางปีกขึ้น กระพือกระพือแล้วพุ่งทะยานเหินฟ้าไปในทันที แม้ปีกมันยังไม่แกร่งกล้านัก แต่เจ้านกน้อยตัวนี้ก็ค่อยๆบินสูงขึ้นสูงขึ้น แดดแรงแค่ไหนมันก็อดทน ลมแรงแค่ไหนมันก็ไม่หวั่นไหว นกน้อยบากบั่นต่ออุปสรรคทั้งปวง ที่มันพบเจอ รวมถึงความหิวโหย จนกระทั่งหนึ่งสัปดาห์ผ่านไป ในที่สุดมันก็บินถึงยอดเขาจนได้ ทันทีที่เท้ามันแตะบนยอดเขา มันรีบมองลงไปอีกฟากฝั่งหนึ่ง ซึ่งสิ่งที่มันเห็นคือหุบเขาแห่งความว่างเปล่า ที่นั่นแห้งแล้ง เงียบเหงาเหลือเกิน มันอุทานออกมาว่า นี่หรือคือโลกใหม่ที่ข้ารอคอย ในขณะที่มันกำลังสับสน เสียงของนกเฒ่าตัวหนึ่งก็ดังแว่วขึ้นข้างหูว่า เจ้าข้ามมา เพราะเสียงที่คนอื่นเขาพูดกันใช่ไหมล่ะ นกน้อยนิ่งไปสักครู่ แล้วมันก็มองย้อนกลับไปทางเดิม เห็นว่าด้านที่มันมานั้น มีความเขียวขจีสดใส และเต็มไปด้วยชีวิตชีวามากกว่าที่มันเคยสังเกต นกน้อยจึงตัดสินใจกางปีกบินกลับไปที่เก่า และเพื่อนๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่ามันบินกลับไปด้วยความสิ้นหวัง ตรงกันข้าม คราวนี้นกน้อยบินกลับไปด้วยความมั่นใจ และสายตาที่มันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ของที่เก่าที่มีมากกว่าเดิม นิทานเรื่องนี้กำลังจะบอกอะไรเราคะ หลายครั้งในชีวิต เราวิ่งตามเสียงของคนอื่น ครั้นเมื่อได้มาเห็นของจริง อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แต่การเดินทางครั้งนั้นก็ไม่สูญเปล่าหรอกค่ะ เพราะมันทำให้เรามองเห็นสิ่งที่เราเคยมองข้าม แล้วกลับไปให้ความสำคัญกับมันมากกว่าเดิม